กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงนะผมRC100อัพความแรงหนีเมียบ่นนะผม EP สุดท้ายแล้ว EP 3นะผม ตอนนี้คือคร่าวๆคือเครื่องติดเรียบร้อย คาบูอะไรก็คือเสร็จหมดแล้วนะผมชุดคงชุดคัด ก็นะผมรีวิวอะไรคร่าวๆก่อนนะผมนี่ ชุด ลีดนะผมชุดลีด 4 LS นะผมพร้อมตัวแปลงเนี่ยนี่ครับตัวแปลง ชุดนี้นะผมพร้อมน็อตนะผม 2,500 บาทนะผมน็อตยึดลีดตัวนี้ด้วยอันนี้ก็ผมเอาอุดปอดไว้นะผม ส่วนคาบูเนี่ยชึบเป็นไงนะผมคาบูคว้านนะผม มันก็ลูกเล่นก็สุดนะผมเห็นไหม สายคันเร่งเดิมนะ ชุดท่อไอเสียก็เป็นช่างนันนะผม นะช่างนันนะผม ก็มีแค่นี้ลูกก็เป็นลูก RTV Standard นะผม อันนี้สเตอร์ยังไม่ได้เปลี่ยนนะผมกล่องไฟยังเป็นกล่องไฟเดิมมัดไฟเดิมๆนะผมไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ปรับแต่งไม่ได้มีอะไรเลย คือไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ยกล่องไฟเดิมๆนะผมเอ้ยเดิมๆเลย มันไม่ได้ปรับแต่งนะผมคอยไฟเดิมนะผมมีแค่ชุดเสื้อฝาลีดนะผมดูประเก็นนะผม ไม่ใช่ตรงนี้นะนี่ตรงเนี้ยประเก็นนะผมใช้2แผ่น ชักเดิมนะผมสเตอร์ตอนนี้เป็นเดิมนะผม14 35นะผม ไฟเดิมนะผม ก็ มาฟังเสียงกันดีกว่านะผมไม่รู้จะสตาร์ทติดไหมนะ นี่คันสตาร์ทเดิมนะผมไม่ได้ติด ไม่ติด แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับ โอเคนะผมติดแล้วนะผม เนื่องจากรถมันจอดนะผม ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะผมขอบคุณครับ ก็อย่าลืมนะผมส่งมาจากสภาพได้นะผมงบคันนี้จบไปทั้งหมด 14,000 กว่าบาทนะผม รวมเครื่องรวมท่อนะผม 14,000 รวมกล่องไฟด้วยนะผมคอย LS รวมอะไรด้วย 14,000 กว่าบาท โอเคนะผมส่งมาได้นะผม ผมไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่านะผม แต่ผมว่านี่คือราคาผม โอเคสุดแล้ว รวมไล่รวมไรนะผมขอบคุณครับ